จากสถานการณ์ต่างประเทศครับคุณผู้ชมครับกลับมาที่บ้านเราผมมีกิจกรรมดีๆเป็นโครงการดีๆมาฝากกันแยกขวดช่วยหมอจะเอาขวดพลาสติกเนี่ยไปทำเป็นชุด PPE โดยทางบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนนะครับก็ได้ร่วมเป็นพันธมิตรในกิจกรรมแยกขวดช่วยหมอจังหวัดนนทบุรีนะครับร่วมกันส่งต่อขวดน้ำพลาสติกครับไปผลิตเป็นชุด PPE ช่วยบุคลากรทางการแพทย์สู้ภัยโควิด -19 ครับ คุณกิติศักดิ์พุกเจริญผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนกกิจกรรมเพื่อสังคมและสื่อสารภายในองค์กรบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนได้ร่วมในพิธีเปิดกิจกรรมแยกขวดช่วยหมอจังหวัดนนทบุรีครับโดยจัดขึ้นโดยสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ร่วมกับทางบริษัทไทยแทฟฟิต้าจำกัดเลสพลาสติกไทยแลนด์และเครือข่ายกิจกรรมเพื่อสังคมและได้รับมอบ Drop Point มาติดตั้งเพื่อให้พนักงานของโมโนเนี่ยนะครับได้ร่วมกันนำขวดน้ำพลาสติกมาร่วมบริจาคในกิจกรรมดังกล่าวนี้ด้วยครับ สำหรับกิจกรรมแยกขวดช่วยหมอนะครับได้เชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมเปลี่ยนขวดน้ำพลาสติกเป็นชุด PPE Level 2 ครับส่งต่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ใช้สู้ภัยโควิด -19 ซึ่งที่ผ่านมาครับบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนถือเป็นพันธมิตรสำคัญได้ร่วมบริจาคขวดน้ำพลาสติกตั้งแต่ช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 มาแล้วครับ
เชิญชวนประชาชนในจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ชุมชนต่างๆหรือนิสิตนักศึกษานะคะมาช่วยกันแยกขวดช่วยบุคลากรทางการแพทย์ค่ะเพื่อส่งต่อความปลอดภัยให้กับทุกท่านนะคะเพราะว่าเขาเป็นด่านหน้าที่ช่วยเหลือพวกเรามาแล้วค่ะ
ทีนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดประชาชนทุกท่านที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับแยกขวดช่วยหมอทุกท่านเนี่ยสามารถนำขวดน้ำดื่มที่ใช้แล้วนะครับมาบริจาคได้ที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ที่ถนนแจ้งวัฒนะได้ทุกวันนะครับโดยทางสถาบันเนี่ยก็มีการเตรียมจุด drop point สำหรับรับขวดน้ำพลาสติกเพื่อนำไปร่วมในกิจกรรมนี้ต่อไปครับ